อะไรอะ
เจือดจาดเลย <laughs> แต่ปกติเกียร์สามนี่ตก ถ้าเอายูเทิร์นซ้ำนี่นะ
อ๋อครับคือมันบ่มีแห้งมันซะ
แม่น
พบกับผมอีกแล้วนะครับช่างฝ่ายร้านอะไหล่ซิ่งเมื่อนี้มาพอกับวีโก้แชมป์นะครับมาจัดชุด remap นะครับ remap พร้อมวัด boost แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศให้ remap แบบ step ใส่งานโอเคครับลูกค้ารีมาแล้วนะครับแต่ยังบ่ถือใจก็เลยอยากทำงานรีใหม่เบิดเลยโอเคขั้นตอนนี้นะครับกำลังทำการอัดไฟล์ remap เป็น step ใช้งานนะครับตอนนี้ก็ออกมาลองรถกับลูกค้านะครับเป็น remap step ใช้งานนะครับมี remap ติดวัด boost เปลี่ยนกรองอากาศนะครับเป็นยังไงใหญ่ต่างบ่
ทางเก่าอยู่
ต่างเก่าอยู่เนาะครับเนาะแรงงานบ่ตกนะครับได้ขี้ยากไว้
บ่ยากตอนที่กี่ปรับที่แรกจูนที่แรกเกียร์หนึ่งมันสิแตะบ่ได้เลยนะมันจิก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 ไปเลยนะ
มัน
บางนี่มาปรับเทื่อสองก็พอขี่ได้แสดงมันลดเก่าลง
ครับ คือถ้าคันเร่งมันเร็วแห้งมันก็กระตุกกระเด้า
ถ้าตกหล่องบ่ได้ตีนถ้าตกหล่องสะเทือนน้อยเดียวมันไปเลยนะ
ครับ
มันจิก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 ไปเลย
มันไวโพด
มันได้
ก็เลยมันจูนลดลง
แม่งก็เก่าอยู่บางเทื่อพะเร่งมันบางเทื่อมันบ่อยากขึ้นนะ
เรื่องนี้ต่างเลยบ่
แต่พอเขาเหยียบแต่มันก็จะปืดปืดปืดเลย
ครับอันนี้ตอบโจทย์ไว้มาจูนแก้ใหม่นี่ตอบโจทย์บ่ครับ
โอเคแต่ปกติเกียร์สามนี่ตก ถ้าเอายูเทิร์นซ้ำนี่นะ
อ๋อครับคือมันบ่มีแห้งมันซะ
แม่น ถ้าบ่เกียร์สอง เกียร์สองอาจได้อยู่
อะไรอะ
เจือดจาดเลย
เรื่องแซงนี่ทันใจไว้
แม่น
คิดว่าน่าจะแซงง่ายกว่าเก่าอยู่ดอกถ้าให้ผมถามเป็นเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยจังซี่ ความต่างนี่มันดีขึ้นจักเปอร์เซ็นต์ได้
จากเก่าบ่
แม่นครับ
จากเก่าเก่ามันสิได้บาง60นี่แหละแต่เก่า 60ตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมาน่าจะเกือบเต็มร้อยไปแล้ว
ครับ อืมแสดงว่าต่างหลายเติบเดะ
ที่เราเหยียบนะ แม่นต่างอยู่40-50%
อาครับ
40แล้วก็จูนเป็นอันห่านหน่อยนำเขาแนะนำที่ว่ารถอืดนะเขาก็เลยว่า remap ที่ละอ้ายเขาว่าจังซี่นะก็เลยเรื่องเขาก็บ่ฮู้จักเทื่อดอกแต่กี้น่ะ
อืม ครับ
จะจังไดจังไดจังซี่นะเจ้าต้องการจังไดก็บ่ฮู้คือกันแหล้วว่าบ่เจ้าของบ่เคย remap เนาะ
บ่มีควันเดะผมเบิ่งอยู่
บ่ต้องการควันนะ
ครับตอบโจทย์อยู่ดอกอ้ายอ้ายมาไกลบ่ครับนี่
บ่ผ่านอยู่นี่มันก็ว่าง
โอ้บ้านหว้าง
แม่น
เพิ่งเข้ามาเทื่อแรกแม่นบ่อ้าย
แม่นเพิ่งเข้ามา
คือรู้จักว่าอยู่ร้านก็รับ remap จั่งซี้
รู้จักตามอ๋อเปิดเฟซเปิดหยังเบิ่งมันสิมีติดนำโฆษณาติดนำอันนี้นะ
อ๋อคือเห็นนำ Facebook
แม่น
ประมาณนั้นแม่นบ่ครับ
แม่นมันติดโฆษณาแล้วก็เห็นอัน มันเป็นเพจลงไว้อยู่นะแต่เข้าไปเบิ่ง
ครับถ้าแม่นอ้ายอยากเพิ่มอยากจูนเพิ่มหม้องใดบอกได้เด้ออ้ายคือจั่งควันจั่งซี้อยากเอาเพิ่มหรือควันอยากลดลงจั่งซี้ก็บอกได้นะครับคันเร่งคือกัน อยากให้ไวขึ้นกว่านี้ก็แจ้งได้นะอ้าย
ถ้าควันมันเพิ่มมันแสดงมันแห้งขึ้นบ่
ก็ควันเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งรถแรงขึ้นอยู่แต่ถ้าควันจุกเลยอะ รถบ่มีแรง มันจุกควัน
ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
ลองเอาไปใช้งานเบิ่งก่อนได้ถ้า
ถ้าแม่นจั่งนี้เข้ามาคือเก่า
ครับเพราะว่าดูแลตลอดเรื่องไฟล์จูน
เข้าไปเนาะ
remap ก็คือแก้ไขได้ตลอด ว่าแต่เขามาทางร้านก็จัดการให้ได้โอเคเดี๋ยวเช็คงานก่อนนะครับก็ออกไปลองรถกับลูกค้าแล้วนะครับก็จะมีเสื้อมอบให้ตัวหนึงนะครับเสื้อทางร้านเดี๋ยวมอบให้ไอ้แล้วนะครับนี่นะครับไอ้มอบเสื้อร้านให้ตัวหนึงโอเคครับผมขอบคุณครับโอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเรื่อง remap ก็สามารถสอบถามได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับ ขอบคุณครับผม